อ๋อมาอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับ รอบเย็นนะครับ หามกันกลับดูครับ หามนะครับทริปซ้ำนี่หามนะครับ ขอบอกว่าทริปซ้ำๆนี่ก็หาม
ตกปลากลับแม่ง
ตกปลาไม่หน่วยให้กลับมาหน่วยเนี่ย
ได้นะ
กลับเหนื่อยกว่าอีกกู
เชื่อเขายัน
ลมจะแดกแล้วก็
บอกคำเดียวว่า
ลมแดกแล้วเดี๋ยวก่อนบอกคำเดียวว่าลมแดกแล้วตอนนี้
โอ้โหนานัทวันนี้เป็นไงครับ
โหสนุก
สนุก นี่ขนาดทริปซ้ำๆนะครับ ถ้าน้ามาทริปแรกสนุกยิ่งกว่านี้อีกครับ โอ้โห
ฮะแป๊บหนึ่งก็ได้ครับพี่
นารุน
ครับ
บอกคำเดียวกับคนที่ไม่มาว่า
เสียดายครับ เดี๋ยว ผมกำลังเนี่ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ได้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 ครับ ได้ครับ
อันนี้ของแถมครับ
โอ้โหมี
บ่อนี้น้ำใจดี
โอ้โห ของแถม
มีของแถมครับ
ปูครับ ให้น้าครับไปตัวหนึง
ไม่ของผม
ของผ
ของผม
ม
กี่ร้อย
นี่สเออ
ไปไปตัวหลุดสองตัวแล้วมันให้ถูกเลยไปไปมาให้ไปเนี่ย
เน่ บอกแล้ว ตกปลาว่าเหนื่อย ไอ้เหี้ยนี่เหนื่อยกว่าอีก
แบกกลับเหนื่อยกว่าอีกใช่ไหมครับ
โอ้โหคนเดียว
คนเดียวครับ
นี่ด้วยข้างล่างด้วย
คนเดียวนะครับ
นี่สี่
มีไส้เย็นเนาะมันกี่ตัว
หกตัว นี่อีก
ตัวอ่า
เทกันเลยดีกว่า
ได้ไม่เยอะครับ ได้แค่เนี้ย
โอ้โห
ไม่เยอะนะครับ นี่นี่คือได้ไม่เยอะใช่ไหมครับ
หลุดไปเยอะครับ
หลุดไปเยอะครับ
หนึ่งสองสาม
แจกไปอีกเยอะ
โอ้โห
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัว
แจกไปอีกเยอะ
ทริปที่แล้วนะก็เล่นกันเป็นร้อยทริปนี้ขนาดซ้ำๆอืมโอเคครับ
สิบเอ็ดครับ อ๋อ เอาเอา.